สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่าคลิปที่ทำรถคลิปปั้นรถเนี่ยตอนนี้ยังไม่เสร็จสักคลิปนึงเลยนะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้เรามาอัปเดตให้ฟังครับว่าตอนนี้ผมทำอะไรอยู่บ้างเพราะเพื่อนๆถามทาง ไลน์แอดมาค่อนข้างเยอะว่าตอนนี้มีสต็อกตรงไหนบ้างที่พร้อมทำหรือทำอะไรอยู่ ก็ถือโอกาสมาเล่าให้ฟังนะครับ อันแรกเลยเนี่ยก็คือที่ซื้อมาใหม่แล้วนะครับกำลังอยู่ในขั้นตอนการปั้นอยู่คือ Mercedes-Benz C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์ ครับ รถปี สิบสี่ จดปี สิบห้า สีน้ำเงิน Midnight Blue ข้างในสีครีม สวยงามครับ คันนี้วิ่งมามัน หกหมื่นหกพันกิโลตี หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะ ปลอดศูนย์ตั้งแต่ศูนย์โลแรก จนถึง หกหมื่นสามพัน กิโลเมื่อเดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อต้นปีนี้เองนะครับ จะปั้นอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวคอยติดตามชมกันดู แต่เบื้องต้นผมเก็บสีรอบคันมาแล้ว แล้วก็อย่างเคยครับ อู่สีไม่มีแนะนำต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย ส่วนคันต่อมานั่นคือพีคมากนะฮะ พีคตรงไหน พีคตรงที่ว่าเพื่อนๆเรียกร้องให้ผมปั้นคันนี้เนี่ยมาตั้งแต่สมัยที่เราทำพวก สองสองหนึ่ง S-Class เอฟ ศูนย์ สอง ซี เจ็ด ใหม่ๆ เพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าพี่อาร์ตครับไม่ไปทำ Porsche Cayenne หรอ ก็อ่าได้มาแล้วครับ มาปั้นให้เพื่อนๆได้เสพกันดูว่ามันต้องเก็บงานอะไรยังไงบ้าง โดยตัวนี้นะเป็นตัวจี๊ด จี๊ดยังไงครับ ตัวนี้เจ็บจี๊ดครับ เจ็บจี๊ดเพราะเป็น Porsche Cayenne Hybrid จ้า Hybrid นั้นระบบไฟฟ้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อาการเบื้องต้นที่รับรถมาเนี่ย รถเป็นปี สองพันสิบสอง ตอนนี้ สองพันยี่สิบสาม นะครับ สิบเอ็ด ปี หน้าจอที่แสดงแบตเตอรี่ hybrid นั้นขับขับอยู่เต็มครับ ขับไปขับมาอีกตอนมันหมด หมดเสร็จขับไปขับมาหันดูทีอ้าวมันเต็มอีกแล้ว มันสวิงครับ เหมือนอารมณ์เพื่อนๆโนเกียสมัยก่อนถ้าเกิดใครเกิดทันนะฮะ ตอนที่แบตมันเสื่อม เดี๋ยวมันเต็ม เดี๋ยวมันหายเต็มแช่ตู้เย็นปุ๊บ อุ้ยแบตมาอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะต้องไปเช็คแบตเตอรี่แล้วก็ระบบต่างๆ ที่เป็นระบบ hybrid รวมถึงเช็ครั่วซึมรอบตัวเครื่อง แล้วก็เราจะมาทำคัมภีร์ให้ดูว่า Porsche Cayenne Hybrid นั้นเพื่อนๆซื้อมาจะคุ้มไหมนะครับ และซ่อมเท่าไหร่ ถ้าต้องการให้ระบบไฟฟ้าทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีก สิบ ปีเราค่อยว่ากัน คันต่อมาพีคไม่แพ้กัน อันนี้รถ เอฟ ซี ส่งมาปั้นนะครับ กับ bmw รุ่น Rare Item ที่สุดในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เลยคือเจ้าซีรีส์แปด 850 ไฟหน้า pop-up แต่ง Alpina ทั้งคันอันนี้ เอฟ ซี ส่งมาปั้น ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ากำลังนั่งเครียดแล้วก็นั่งงมอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันจะเริ่มจากอะไรก่อนดีตั้งแต่เครื่องมีอาการหอบแอร์ไม่เย็นระบบไฟฟ้าเสียภายในยับเยินภายนอกมีต้องเก็บอะไรบ้างระบบไฟฟ้ารวนก็ตามอายุครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นอันที่ปกติเนี่ยรถที่ปีลึกขนาดนี้นั้นผมมักจะไม่ค่อยรับ เพราะว่าแต่ละคันเนี่ยใช้เวลาทำเนี่ยเป็นปีปีสองปีนะครับ คือถ้าเราจะเอาทำคอนเทนต์เนี่ยก็เพื่อนๆดูจนแก่ครับ ก็เอ้ยอ้าวเสร็จแล้วเหรออ้าวลูกผมโตพอดี อีกครั้งเนี่ยมันมีจุดที่เรียกว่าพอรื้อปุ๊บเนี่ยจับตรงไหนก็เสียจับตรงไหนก็กรอบ เป็นอะไรที่คนที่จะส่งมาปั้นน่ะต้องเข้าใจผมจริงๆนะฮะ แล้วก็ต้องเป็นรุ่นที่คิดว่ามันทำแล้วเก็บคุ้ม อะไรแต่ละตัวนั้นอาจจะต้องสั่ง air freight เบิกเมืองนอกอะไรแต่ละตัวนั้นศูนย์อาจจะไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องลองดู ซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับกำลังงมอยู่งมว่าจะไปอู่ไหนก่อนดีจะทำอะไรก่อนดีนะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่เป็นช่างหรือว่าเป็นอู่ที่ทำ บี เอ็ม นะครับโดยเฉพาะเน้นรุ่นที่เป็นพวกเรโทรพวกที่เป็น คลาสสิกแบบนี้นะครับทัก inbox นะครับ Facebook Fanpage มานำเสนอนะครับแนะนำตัวเองได้หรือว่าจะ add ไลน์ add นะครับ at art art มาคุยพูดคุยกับผมก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะก็จะได้พิจารณาดูวันก่อนก็มีอู่ แนะนำตัวมาก็เดี๋ยววันไหนจะลองไปเที่ยวดูซึ่งอย่างที่บอกเมื่อตอนคลิปสวัสดีปีใหม่เมื่อตอนต้นปีครับผมสัญญาไว้ว่าปีนี้จะพยายามทำคลิปแนะนำอู่อื่นๆเพิ่มมากขึ้นเพราะอู่ที่เราใช้บริการประจำนั้นตอนนี้แน่นเอียดๆทุกๆอู่ก็เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสจะไปรีวิวอู่อื่นๆเพิ่มเติมเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆนะครับว่าถนัดโซนไหนไปโซนนั้นหรือว่างานหนักงานเบาก็เลือกใช้บริการอู่ได้หลากหลายมากขึ้นซึ่งอย่างที่บอกไปบ่อยๆมากๆเลยว่าจริงๆที่ผมแนะนำเนี่ยเราเล่าถึงการ service แล้วก็ให้ไอเดียมากกว่าส่วนอู่เนี่ยไปอู่ที่ท่านใช้บริการประจำอู่ใกล้บ้านท่านนะครับได้ทุกๆอู่ นอกจากคุณจะไม่รู้จะไปอู่ไหนเนี่ยก็มาใช้บริการตามรอยพี่อาร์ตได้ ส่วนคันต่อมาที่ยังค้างคากันอยู่ก็คือ bmw X ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าเราจะทำคลิปสรุปยอดในการปั้นเจ้า เอ็กซ์ หก อี เจ็ดหนึ่ง เป็นท้ายให้เพื่อนๆนะครับที่สนใจ เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ เอ็กซ์ หก เนี่ยในเจนนี้ว่าจะต้องซ่อมจะต้องทำอะไรบ้างนะฮะ แต่สุดท้ายก็ยังไม่เสร็จจนได้เพราะหลักสุดคือแอร์ครับแอร์อาการคือ ช่องแอร์ตรงกลางสองช่องเย็นซ้ายขวาร้อนใช้คำว่าร้อนนะไม่ใช่ไม่เย็นส่วนช่องแอร์หลังนั้นเย็นฉ่ำตลอดเวลาพอเราเร่งลมนิดนึงปุ๊บเนี่ย ช่องแอร์ตรงกลางนะครับครึ่งบนร้อนครึ่งล่างเย็น สุดท้ายก็นี่ครับมาหาพี่ benz นะครับคูเปอร์แอร์นะครับส่วนการเก็บแอร์เป็นอย่างไรบ้างนะครับได้ทำคลิปแล้วเพราะคราวก่อนเราแวะมาหาพี่ benz แต่ว่าไม่ได้ทำวันนี้ได้ทำแล้วก็ติดตามดูครับว่า เอ็กซ์ หก อี เจ็ดหนึ่ง นั้นแอร์จะต้องทำอะไรบ้างนะครับรวมถึง เอ็กซ์ ห้า น่าจะเป็นระบบเดียวกัน
ครับผมใช่ครับ
อ่ะติดตามกันไว้ครับส่วนอีกหนึ่งคันที่ยังค้างคาหลายๆคนกำลังรออยู่ไม่ใช่หนึ่งคันสี่สองคันคือ C Coupe ครับคันแรกเป็นคันสีแดงที่ เอฟ ซี ซื้อไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนพงเปลี่ยน part และทำสีมาโอ้โหเก็บเรียกว่าจัดหนักอ่ะเบิกเละเทะใส่เละเทะเลยนะครับเรียกว่าไปไกลละเดี๋ยวรถเสร็จแล้วมาอัปเดตให้ฟังส่วน C Coupe อีกคันหนึ่งคือคันที่เป็นชุดแต่ง Prior Design คันนั้นเนี่ยแอบไปขึ้นวัดแรงม้ามาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะดำเนินการต่อว่าเราจะทำอะไรกันต่อ C Coupe ซี หนึ่งแปดศูนย์ คือ เอ็ม สองเจ็ดสี่ นะที่ซ่อมกันแสนน้อยนิดแต่น่าจะไปหนักในจุดอื่นๆก็ติดตามกันไว้แล้วก็คันสุดท้ายในตารางก็คือ ซี แอล ห้าร้อย นะครับอย่าเพิ่งลืมนะฮะ ยังไม่ได้หายไปไหนยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าอาการที่ใช้แล้วไฟตัดรีโมทกดไม่ได้คือรถไม่มีไฟเลยแต่พอเรากุญแจเสียบในบ้านกุญแจปุ๊บเนี่ยไฟมาทั้งหมดอันนี้แก้ ยังไม่ได้สรุปเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดูรวมถึงอาการที่กระจกนั้นเปิดเด้งลงมาแล้วมันไม่ดีดขึ้นไปต้องใช้มือเปิดเอาแล้วก็การเก็บงานต่างๆรวมถึง car detailing นะฮะมันจะมีคลิปสุดท้ายปิดจบกับ Mercedes-Benz ซี แอล ห้าร้อยครับเพื่อนๆติดตามชมกันไว้เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับอัปเดตกันเบาๆสบายๆนะครับกับโซนของเล่นของผมที่หลายๆคนก็บอกเออพี่ไม่รีวิวตู้ของเล่นเหรอก็ยังยังไม่ว่างนะไม่มีโอกาส เรายังสนุกกับการทำรถแล้วก็เสริมด้วย ไอ ที บ้างกอล์ฟบ้างอะไรบ้างนะครับมีกินมีเที่ยวบ้างก็ ยังไงก็ฝากช่องไว้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมส่วนใครมีปัญหาสอบถามเพิ่มเติม Inbox Facebook Fanpage ได้เหมือนเคยหรือถ้าเกิดใครไม่เล่น Facebook นะครับ แอดไลน์ แอด แอด อาร์ต อาร์ต ซึ่งทุกๆอาทิตย์เนี่ยจะลงคลิปประมาณสองครั้งจะยิงคลิปไปให้ชมผ่าน ทางมือถือได้อย่างสะดวกมากขึ้นเป็นการแจ้งเตือนครับใครชอบดูผ่านทางโทรทัศน์ก็เปิดทางโทรทัศน์ดูได้เช่นเดียวกันใครที่กลัวจะรำคาญบล็อกมาถามคำถามแล้วเอ้ยแอดมาถามคำถามแล้วมาบล็อกเนี่ยขอเถอะครับ inbox มาน่าจะสบายใจของคุณ มากกว่านะฮะส่วนเรื่องอื่นใครอยากให้ทำเรื่องไหนทำอะไรบ้างนั้นก็คอมเมนต์บอกกันได้อ้อ รถ ยุโรปราคาหนึ่งล้านบาท The Series นั้นยังไม่จบนะเราทำสี่ประตูไปแล้วทำ คูเป้และ เอส ยู วี ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีแฮชแบ็กนะแฮชแบ็กผมมองว่าเป็นรถที่ซื้อให้ลูกใช้ไปโรงเรียนได้นะครับเหมาะกับช่วงนี้เด็กกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยอ่า พบกันใหม่คลิปหน้าครับนี่พี่อาร์ตขอตัวไปปั้นรถแล้วปั่นคลิปให้เพื่อนๆดูทันวันพฤหัสนี้นะฮะสวัสดี บาย